นี่น้ำเค็มน้ำจิ้มของเรานะจ๊ะ คำใหญ่มาก มะพร้าวป่น แล้วก็ถั่วลิสงลงไปเลย ราดลงไป ราดลงไป มันคำใหญ่อะ ทีนี้เราจะมาหั่นมะพร้าวนะคะ เอาไปคั่วทำเมี่ยงคำนะ วันนี้เราจะทำเมี่ยงคำ หั่นมะพร้าว นี่จ้ะ อันนี้มะพร้าวเราเอาไปคั่วนะคะ คั่วให้หอมเนาะ เราจะหั่นไม่ค่อยชิ้นไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ และส่วนนี้เราก็จะเอาไปคั่วนะคะ คั่วให้หอมเลยนะคะ ก็จะมีขิงข่า ตะไคร้แล้วก็หอมแดงนะคะ เราจะไปคั่วให้หอมแล้วก็ไปโขลกนะคะ เพื่อทำน้ำจิ้มนะคะ นี่นะจ๊ะ เราจะ คั่ว ข่าตะไคร้ไปก่อนเลยนะคะ คั่วให้หอมก่อนนะ แล้วค่อยใส่ไอ้นี่ทีหลัง ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะโขลกถั่วก่อนนะคะ โขลกถั่วไว้ใส่ในน้ำจิ้มนะคะ โขลกถั่วแล้วก็โขลก เอ่อ มะพร้าวนะคะ มะพร้าวคั่วนะ จากนั้นก็ตำมะพร้าว ตำมะพร้าวคั่ว อันนี้ อันนี้ เอ่อ ถั่วลิสงนะคะ อันนี้มะพร้าว ตำนิดหน่อย ใส่ในน้ำจิ้มนะ เดี๋ยวเราจะโรยหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะโขลกเครื่องที่คั่วนะคะ โขลกเอาไปโขลกให้ละเอียดนะคะ พอเริ่มละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปนะคะ นิดหน่อย แล้วก็ตำให้เข้ากัน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บไปประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เติมน้ำไปประมาณสองช้อน แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยชิมดูนะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเคี่ยวให้เดือดเลย เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องที่เราโขลกไว้นะคะ นี่เลย ลงไปผสมด้วยกันนะคะ เอาลงไปผสมกับน้ำจิ้มนะคะนี่ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เราก็เคี่ยวไปได้แบบ มันจะเริ่มเหนียวนะคะ เพราะว่าถ้าเย็นเย็นเย็นแล้วเขาจะเหนียวอีกทีหนึ่งนะคะ เขาจะเหนียวเหนียวกว่านี้นะคะ เขาจะเข้มข้นกว่านี้เนาะ จากนั้นเราก็จะใส่ นี่ค่ะ มะพร้าวป่น แล้วก็ถั่วลิสงลงไปเลย รอให้เย็นเขาก็จะหนืดๆกว่านี้อีกทีหนึ่ง ปิดไฟเลยนะคะ ชิมดูรสชาติหวานๆ หวานนำนะคะ แล้วก็เค็มตามนะ นี่เลย คะน้าเคลมีประโยชน์ เอาไปห่อเมี่ยงนะจ๊ะ ใบอ่อนๆเลย นี่คะน้าเคลแล้วเราก็จะมาเก็บใบ เอ่อ เอาใบอ่อนๆนะคะ ใบเอ่อองุ่นเอาใบองุ่น เราจะห่อเมี่ยงนะคะ เพราะว่าเราไม่มีใบ เราไม่มีใบชะพู ไม่มีใบทองหลางนะคะ เราก็จะใช้ใบ เรามีใบองุ่น เราก็ใช้ใบองุ่นแทนนะคะ เอาใบอ่อนๆ คือรสชาติเขาจะเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวๆมันๆ เปรี้ยวๆมันๆ อร่อย นี่เอาใบอ่อนๆ นี่เลยจ้า เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บสลัด เอาสลัดด้วยไหม ไม่เอา กินแค่นี้พอ จริงๆใบคะน้าเนี่ยก็ห่อได้นะ เนี่ยคะน้าเนี่ยก็ห่อได้ แต่เราเอาใบเคลแทนนะคะ ใบเคลกับใบองุ่นแทนพอ เก็บกุหลาบไปห่อด้วยนะ นี่เอาไปดอกเดียวพอ นี่นะคะ นี่เราจะเอากลีบดอกกุหลาบไปห่อด้วยเพื่อความสวยงาม กินได้นะ นี่นะจ๊ะ น้ำจิ้มเมี่ยงคำของเรานะจ๊ะ เข้มข้นเลย โอ้ยเข้มข้นมากอร่อย มันหวาน เค็มนิดๆนะคะ นี่เลยค่ะ ที่เครื่องเคียงของเราก็จะมีสตรอเบอรี่นะจ๊ะ อันนี้เราเพิ่มขึ้นมามีพริก มี มะนาว ขิง มีดอกกุหลาบด้วยนะคะ เราจะใช้กลีบดอกนะคะ โอ้ย แล้วก็หอมแดง ถั่วลิสงคั่วนะคะ แล้วก็มะพร้าวคั่ว นี่มะพร้าวคั่ว เหนื่อยตั้งแต่ทำมะพร้าวคั่วแล้วเนี่ย อืม น้ำจิ้มก็หนืดๆประมาณนี้นะคะ เราจะห่อด้วยจะมีผักสลัดนะคะ จะห่อด้วยใบใบองุ่นนะคะ เราจะเอาใบอ่อนๆมานะ นี่ ใบองุ่นพอดีเรามีใบองุ่นนะคะ เราไม่มีใบชะพลูใบทองหลางนะ เราก็ใช้ใบองุ่นแทนนะคะ เพราะว่ารสชาติเขาก็จะเปรี้ยวๆนะคะ น่าจะเข้ากันได้ อันนี้ก็กินครั้งแรกนะคะ แล้วก็คะน้าใบเคลของเราก็จะมีเคลอยู่ในสวนนะคะ เราก็จะเอามาห่อด้วยนะคะนี่ เราก็จะเอามาห่อด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะกินกับ ห่อใบองุ่นลองดูนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะห่อนะคะ ใส่สตรอเบอรี่ลงไปขิง ตามชอบนะ เลือกใส่ได้เลยนะคะ มะนาว แล้วก็ถั่วลิสงคั่ว แล้วก็หอมแดง หอมแดง แล้วก็ใส่พริกนิดนึงนะคะ ใส่พริกนิดหน่อย แล้วก็มะพร้าวคั่วนะคะ นี่เลย แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้ม เจ้มจน นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มของเรานะจ๊ะ โอ้ นี่นะคะ เราห่อเสร็จแล้ว เราก็จะแบบ ทำแบบนี้นะคะ ทำเป็นคำๆนะคะ โอ้ คำใหญ่มาก อืม อืม เข้ากันมากอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองห่อเคลนะคะ ขิง มะนาว เอ่อ สตรอเบอรี่ พริก หอมแดง ถั่วป่น แล้วก็มะพร้าวคั่ว มะพร้าวคั่วลงไปนะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม อ๋อ ราดลงไป ราดลงไปนะคะ เมี่ยงคำห่อคะน้าเคลนะจ๊ะ มันคำใหญ่อ่ะ นี่จ้า วันนี้เรามาห่อเมี่ยงนะคะ นี่น้ำจิ้มอร่อยอร่อยเลย อันนี้ผักจากสวนนะคะ ก็เราจะห่อด้วยผักเคลแล้วก็ใบองุ่นนะคะ ใบองุ่นนี่คือจะเข้ากันมากเลย จะคล้ายๆใบทองหลาง เราไม่มีใบชะพลูใบทองหลางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อกันเลย ใส่สตรอเบอรี่ลงไป พริก ขิงนะคะ แล้วก็มะนาว มะนาวแล้วก็หอมแดง ถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสง นี่ แล้วก็มะพร้าวคั่ว นี่มะพร้าวคั่วของเรา ใส่เยอะๆเลยหอมดิ แล้วก็น้ำจิ้มของเรานะจ๊ะ อร่อยมาก น้ำจิ้มบอกเลย เข้มข้น แล้วก็ราดลงไป จ้าเมี่ยงใบองุ่น เมี่ยงคำใบองุ่นนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ เข้าปากไปเลย คำใหญ่หน่อยนะ อืม อืม อืม